สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายดวงของคนเกิดวันเสาร์นะคะ ในเดือนตุลาคม 2566 ค่ะ ทั้งในเรื่องของการงาน การเงิน และความรักนะคะ ขออนุญาตเป็นตัวแทนของคนวันเสาร์นะคะ จับไพ่ 12 ใบนะคะ เพื่อดูแนวโน้มดวงชะตานะคะ ในเดือนตุลาคมนะคะ 2566 ว่าจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะคะ ได้ไพ่มาครบแล้วนะคะ 12 ใบค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ เทพพระเสาร์ค่ะ ใบที่2 พระพิฆเนศค่ะ ใบที่3 ทศกัณฐ์ออกรบนะคะ ใบที่4 ไพ่พระพาย ใบที่5นะคะ พานบุญจับนางมโนรา ใบที่6 พระรามแผงสอน ใบที่7 พระแม่โพสพค่ะใบที่8 พระเทวฤาษี ใบที่9 พระวิษณุกรรม ใบที่10 นะคะ พระยาครุฑกับนางกากี ใบที่11 พระอรุณเทพบุตรค่ะ และไพ่ใบที่12 นะคะ พระนางสุพรรณมัจฉานะคะ ดวงของคนเกิดวันเสาร์ในเดือนตุลาคมนะคะ ได้ไพ่วาสนาเป็นเทพพระเสาร์ค่ะคนเกิดวันเสาร์คุณเป็นคนคิดมาก คิดเยอะทุกข์นะคะ เหน็ดเหนื่อยกับ ทั้งกายและใจนะคะ ทุกอย่างคุณรู้สึกว่า อุปสรรคปัญหาของคุณเยอะ คุณคิดพิจารณาตรึกตรองนะคะ บางคนก็ค่อนข้างที่จะระมัดระวังตัวนะคะ ไม่ค่อยไว้ใจคนรอบข้างค่ะ คุณรู้สึกว่าคุณทุกข์มากเลยนะคะ ช่วงเดือนนี้ คนวันเสาร์คุณเป็นตัวของตัวเองมากเลยค่ะ เทพเสาร์เนี่ย ค่อนข้างกังวลใจนะคะ ทุกข์เหน็ดเหนื่อยกับการทำงานนะคะ ไพ่พญาครุฑกับนางกากีนะคะ ไพ่บ่งบอกเลยว่าคนวันเสาร์ในช่วงเดือนนี้งานของคุณ ค่อนข้างหนักค่ะ เหน็ดเหนื่อยนะคะ ทั้งในเรื่องของ มีเกณฑ์การเดินทางนะคะ เดินทางไกลนะคะ หรือการต่อสู้ฝ่าฟันกับอุปสรรคปัญหา การที่มีปัญหาเข้ามาเยอะแยะมากมายนะคะ ให้มีภาระผูกพันนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ย เหมือนแบบ มันติดขัดไปซะทุกอย่างทุกเรื่องอะค่ะ คุณรู้สึกว่างานของคุณอะทั้งหนักทั้งเหนื่อยทั้งติดขัดเลยนะคะ มีปัญหาเข้ามาวุ่นวายว้าวุ่นใจนะคะ คุณรู้สึกอึดอัดกดดันนะคะ ทุกข์ใจ แต่ว่าคุณก็สู้ค่ะ คนวันเสาร์ในช่วงเดือนนี้งานเข้ามาเยอะเข้ามาหนักนะคะ แต่ ถึงอย่างไรแล้วนะคะ ไม่ว่างานจะหนักจะหน่วงยังไง แต่คุณก็ประสบความสำเร็จค่ะ ไพ่พระแม่โพธิ์ศพนะคะ เป็นไพ่ที่ดีที่สุดในสำรับเลยนะคะ ใครที่ลงทุนลงแรงไว้นะคะ มันอาจจะเหนื่อยอาจจะช้ากว่าจะสำเร็จแต่ มั่นใจได้เลยค่ะ สิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไปนะคะ ในเรื่องของการงานเนี่ย คุณจะได้รับผลตอบแทนกลับมาที่ดีค่ะ มีทั้งไพ่พระพิฆเนศนะคะ บางคนคิดว่า งานนี้จะไม่ได้แล้ว งานนี้จะไม่ผ่าน จะมีปัญหาติดขัดที่มันยืดเยื้อมานานนะคะ แต่ถึงเวลาแล้วอ่ะ มันจะค่อยๆเป็นค่อยๆไปค่ะ คุณจะได้มาอย่างปาฏิหาริย์เลยนะคะ แล้วก็ไพ่พระแม่โพธิ์ศพเนี่ย ความอุดมสมบูรณ์นะคะ ความสุขนะคะ บางคนนะคะ มีเกณฑ์ว่าการงานนะคะ จะมีความมั่นคงนะคะ มี นะคะ บางคนเนี่ยค่ะ กำลังเริ่มแบบก่อร่างสร้างตัวนะคะ มันก็ค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อย แต่ว่า มันค่อนข้างที่จะเหน็ดเหนื่อย เป็นไปแบบช้าๆนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณรู้สึกว่าทุกอย่างความสำเร็จต่างๆ คุณต้องรอคอยอะค่ะ แต่ว่า มันก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเป็นทีละสเต็ปนะคะ คุณจะสำเร็จแน่นอนค่ะ ได้ไพ่ความสุขความสมหวังไพ่วิษณุกรรมนะคะ สำเร็จแน่นอนค่ะ คนวันเสาร์ ยากหน่อย แต่ว่า มีไพ่ แห่งความสำเร็จมาตั้งหลายใบนะคะ ไพ่พระนางสุพรรณมัจฉาเนี่ยยังบอกว่าในเรื่องของการงานคุณก็ยังมีคนคอยช่วยเหลือนะ ถึงแม้ว่างานจะเยอะงานจะหนักนะคะ หรือคนในครอบครัวก็ยังคอยให้กำลังใจสนับสนุนคุณนะคะ บางคนนะคะ คุณรู้สึกว่าสิ่งที่คุณวางแผนไว้อะมันไม่ค่อยเป็นไปอย่างที่ตั้งใจนะคะ ซึ่ง อย่างที่บอกอะค่ะ ค่อยเป็นค่อยไปนะคะ เดือนนี้ สำเร็จแน่นอนแต่ช้าหน่อยนะคะ อย่าเพิ่งใจร้อนนะคะ คนวันเสาร์ บางคนทำงานเป็นทีมค่ะ คุณรู้สึกว่าการทำงานเป็นทีมของคุณเนี่ยมันยาก มันเหนื่อยนะคะ ตัวคุณเองนี่แหละต้องแบกภาระหนักเลยนะคะ ต่อมามาดูในเรื่องของการเงินค่ะ การเงินของคนวันเสาร์ในช่วงเดือนนี้นะคะ การเงินเข้ามาเยอะแยะมากมาย ไพ่พระพิฆเนศค่ะ การเงินอุดมสมบูรณ์นะคะ หรือใครที่แบบว่าติดขัดอยู่อ่ะ คุณจะมีแบบคนเข้ามาให้ความช่วยเหลืออย่างปาฏิหาริย์เลยนะคะ มีเงินใช้จ่ายนะคะ หรือบางคนเนี่ยมีเงินเยอะก็ออกเยอะนะคะ เข้าเยอะออกเยอะเลยในช่วงเดือนนี้นะคะ ค่าใช้จ่ายเบ็ดเตล็ดนะคะ จุกจิก นู่นนี่นั่น อาจจะมีค่าซ่อมบ้านซ่อมรถ หรือค่าใช้จ่ายจิปาถะเลยค่ะ หรือค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางนะคะ ในช่วงเดือนนี้ ไพ่พระนางสุพรรณมัจฉาเนี่ยบอกว่าคนวันเสาร์เดือนนี้นะคะ บางคนเนี่ยหมดเปลืองไปกับของสวยๆงามๆนะคะ หรือคุณเนี่ยแบบ ให้ กับคนที่คุณรักคนในครอบครัวนะคะ บางคนนะคะ สนับสนุนนะคะ คนในครอบครัวนะคะ หรือบางคนนะคะ มีคนมาขอหยิบยืมเงินเนี่ย คุณก็ให้ค่ะ คนวันเสาร์คุณให้ไปเนี่ยก็ระวังให้ดีๆนะคะ บางคนเนี่ย ให้แล้วไม่ได้คืน หรือบางคนเนี่ยกำลังทุกข์ใจเกี่ยวกับภาระหนี้สินที่คุณแบกรับอยู่นะคะ แต่ว่าทุกอย่างอะค่ะมันก็ค่อยๆค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ในเรื่องของการเงินเนี่ยใครที่มีปัญหาหนักหน่วงหนักเหนื่อยเหน็ดเหนื่อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาระค่าใช้จ่ายต่างๆเยอะแยะมากมายเนี่ยคุณก็ผ่านไปได้ค่ะ ค่อยๆคิด ค่อยๆทำนะคะ คนวันเสาร์ ต่อมามาดูในเรื่องของความรักค่ะ ไพ่ความรักคนวันเสาร์ ไพ่พระแม่โพธิ์ศพนะคะ สำหรับคนโสดในช่วงเดือนนี้นะคะ คุณเป็นคนน่ารักนะคะ มีคนเข้ามา อยากสานสัมพันธ์กับคุณมากมายเลยนะคะ บางคนมีเกณฑ์พบเจอกับ คนรักนะคะ ที่เป็นชาวต่างชาติ ต่างภาษา ต่างเชื้อชาติศาสนานะคะสำหรับคนโสด จะมีคนเข้ามาเกี่ยวข้องกับคุณนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ แต่บางคนยังติดกับบ่วงของความรักที่เป็นแบบความทุกข์เก่าๆ ยังไม่กล้าเปิดใจนะคะสำหรับคนโสดก็ ค่อยๆดูไปค่ะเดือนนี้สำหรับคนที่มีคู่แล้วเนี่ยเหน็ดเหนื่อยนะคะ บางคนเหนื่อยใจทุกข์ใจกับความรักที่ค่อนข้างที่แบบว่าตัดกันไม่ขาดอะค่ะ คนที่มีปัญหากันอยู่เนี่ย คุณมีภาระผูกพันที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน หรือบางคนเนี่ย อาจจะมีภาระในเรื่องของลูกนะคะ หรือแบบคุณอยู่กันแบบ อยู่กันด้วยความที่ทนทุกข์ทรมานใจนะคะ หรือบางคนเนี่ยแบบอยากจะอยู่นิ่งๆ อยากจะอยู่ปีกวิเวกสักพัก ยังไม่อยากแบบ ปะทะ ยังไม่อยาก ทะเลาะนะคะ วุ่นวายใจ บางคนมีเรื่องปัญหาความรักที่เป็นรักซ้อน รักสามเศร้าเข้ามานะคะ ในช่วงเดือนนี้ คุณรู้สึกว้าวุ่นใจ บางคนแบบอยากจะพัก อยากจะเบรกจากปัญหานี้แล้วนะคะ ก็ขอให้ใจเย็นๆนะคะสำหรับคู่ไหนที่กำลังมีปัญหานะคะ ความทุกข์ ความเศร้านะคะ เกี่ยวกับเรื่องของความรักนะคะ คุณก็พยายามใช้สติค่ะ ไพ่พระเทวฤาษีนะคะ สติสำคัญที่สุดเลยนะคะ ในเรื่องของความรักของคนวันเสาร์ในช่วง เดือนตุลาคมนี้นะคะ ไม่ว่าคุณจะมีปัญหาอะไรนะคะ ก็คุณก็จะผ่านไปได้ค่ะ พระแม่โพสพนะคะ อยู่ใน ตำแหน่งของคนรักคู่ครองเนี่ยใครที่มีปัญหาหนักหน่วงแค่ไหนนะคะ จะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีค่ะ ก็ขอเป็นกำลังใจให้คนวันเสาร์นะคะ ในช่วงเดือนตุลานี้นะคะ ก็พบเจอแต่สิ่งที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ